อีกหนึ่งคนที่ต้องลุ้นเหมือนกันก็คือพี่เมฆ วินัย ไกรบุตร เมื่อวานนี้คุณผู้ชมขาหลายๆคนเห็นพี่เมฆแล้วก็ตกอกตกใจ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้กันก่อนนะคะ เป็นภาพที่พี่เมฆเนี่ยพันตัวแบบทั้งหมดเนี่ยเหมือนเหมือนมัมมี่เลยอ่ะคุณผู้ชม หลายคนตกใจคิดว่าเอ๊ะหรืออาการโรคตุ่มน้ำพองของพี่เมฆจะกำเริบหนักทำไมถึงอยู่ในสภาพแบบนี้อีกแล้ว และก่อนที่จะแตกตื่นกันไปใหญ่นะคะ พี่เมฆเขารีบอัดคลิปชี้แจง บอกแฟนๆอย่าตกใจไปค่ะภาพที่เห็นผ้าพันแผลพันทั้งหน้าอยู่นั้น เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัด พันผ้าเพื่อช่วยลดอาการบวมค่ะ ส่วนการรักษากับคุณหมอก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ
พันผ้าพันตัว เขาเรียกว่าเป็นการบำบัด เป็นการบำบัด ผมไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้หนักกว่าเดิม หรือว่าไม่ได้ อาการ เอ่อโคม่า นะไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจ ครับ ทุกอย่างดีขึ้นครับ ตามลำดับครับ
อ่านี่เป็นคลิปล่าสุดเลยนะคะ อาการของพี่เมฆเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นแล้ว อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดเท่านั้นนะคุณผู้ชม คือพี่เมฆเขาก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยใช้ชีวิตประมาท แล้วโรคเนี่ยมันก็กลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยเชื่อฟังคุณหมอทุกอย่างเลยก็ว่าได้
ใช่